นะครับ ทีนี้เราจะมาดูชุดคำสั่งของ LaTeX ที่ใช้ในโหมดคณิตศาสตร์นะครับ ที่สำคัญนะครับ ที่สามารถเอามาใช้ได้ ซึ่งโปรแกรม LaTeX ก็จะมีการเขียนคำสั่งเพื่อแสดงสัญลักษณ์ ต่างๆ ทางคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งสัญลักษณ์อย่างนี้ก็จะใช้ในโหมดของคณิตศาสตร์เป็นหลัก นะครับ อย่างเช่นชุดคำสั่งที่เกี่ยวกับเซตนะครับ ตามตัวอย่างในตาราง หรือจะเป็นชุดคำสั่งที่เกี่ยวกับตรรกศาสตร์เป็นต้น หรือเป็นคำสั่งที่เกี่ยวกับการปฏิเสธหรือนิเสธนะครับ สังเกตได้ว่าเราใช้คำสั่ง not นะครับ นำหน้าคำสั่งที่เราต้องการแปลงให้เป็นรูปปฏิเสธ ทีนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องรู้อย่างหนึ่งก็คือว่า คำสั่งของ LaTeX จะมีชุดคำสั่งประเภทหนึ่งที่ว่ามีการแปรขนาด คือหมายความว่า ความสูงของสัญลักษณ์ จะขึ้นอยู่กับ ตัว ข้อความหรือสมการที่อยู่ข้างในนี้เป็นหลัก ครับยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดก็คือเครื่องหมาย square root นะครับ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่อยู่ในเครื่องหมาย square root มีขนาดใหญ่ นะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็จะถูกแปรขนาดให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อคลุม สัญลักษณ์ตัวนี้ นะครับ นี่ก็เป็นอีกอย่าง อย่างเช่น integral ก็เหมือนกันนะครับ หรือเครื่องหมายวงเล็บ นะครับ เครื่องหมายวงเล็บใน LaTeX ถ้าเราใส่วงเล็บธรรมดา นะครับ จะมีขนาดเดียว แต่ถ้าเราต้องการให้เป็นวงเล็บที่แปรขนาดเพื่อคลุม สัญลักษณ์หรือข้อความทางคณิตศาสตร์ได้ เราต้องใช้คำสั่งเล็บ เครื่องหมายวงเล็บเปิด right เครื่องหมายวงเล็บปิด นะครับ ตามตัวอย่าง นะครับ นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่มีการแปรขนาดได้ นะครับ ทีนี้นะครับ ชุดคำสั่งที่มีการแปรขนาด ถ้าเราใช้ อยู่ใน คำสั่งที่มีการขึ้นบรรทัดใหม่ ไม่ว่าจะเป็นชุดคำสั่ง แบบวงเล็บ สี่เหลี่ยมเปิดปิด หรือ environment อื่นๆนะครับ เช่น equation equation array หรือ align นะครับ จะใช้ขนาดที่เป็นรูปแบบเต็ม แต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในคำสั่งเครื่องหมายดอลลาร์ ที่วางแทรกไว้ในข้อความได้จะเป็นขนาดเล็กที่สุด เพื่อให้เข้ากับข้อความ ที่ แสดงออกมานะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้หมายถึงขนาดที่เต็มจริงๆ เราถึงใช้คำสั่ง display style เข้าไป มีอีกชุดคำสั่งหนึ่งนะครับ จะเป็น ชุดคำสั่งที่เป็นข้อความนะครับ แต่มีความหมายในทางคณิตศาสตร์ ซึ่งถ้าเราพิมพ์ข้อความนี้ลงไปในโหมดของข้อความเราก็จะได้ คำสั่งเดียวกัน แต่ถ้าเราไปพิมพ์ในโหมดคณิตศาสตร์ เราต้องใช้คำสั่งประเภทนี้นะครับ เดี๋ยวดูได้ในตัวอย่าง แล้วก็ชุดคำสั่งอื่นๆที่ใช้บ่อยๆนะครับ นักศึกษาไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า คำสั่งเหล่านี้สามารถ เปิดได้ในคู่มือตำรา LaTeX ทั่วๆไป หรือสามารถสืบค้นได้ในอินเทอร์เน็ตครับทีนี้เรามาดูในตัวอย่างนะครับ ในตัวอย่างนี้ เรา เปรียบเทียบนะครับ ชุดคำสั่งของโปรแกรม LaTeX ในหมวดคณิตศาสตร์ที่ สามารถแปลขนาดได้นะครับ อย่างเช่นเครื่องหมาย summation นะครับ ที่ใช้คำสั่ง sum ตัวนี้ นะครับเราลองมาดูถ้าเกิดว่าเราใช้ เอาประโยคนี้ไปวาง ในประโยคนะครับ เดียวกับข้อความทั่วไป นะครับ ประโยคนี้ก็จะถูกปรับขนาดให้ เข้ากับข้อความได้ สังเกตนะครับว่าตัว i ตัวนี้นะครับ มาอยู่ข้างๆแทน ครับ ซึ่งในบางครั้งถ้าเราต้องการที่จะหมาย ถึง ตัวเต็มนะครับ เราก็ต้องใช้คำสั่ง display style ตัวนี้ นะครับ เพื่อให้มันแสดงขนาดเต็มของมัน นะครับ ซึ่งคำสั่งเดียวกัน ถ้าเราไปเขียนใน รูปแบบของการพิมพ์ประโยคข้อความคณิตศาสตร์ แบบแยกบรรทัด อย่างเช่น ใช้วงเล็บสี่เหลี่ยม นะครับ ก็จะแสดงเป็นตัวเต็มเสมอ หรือถ้าใช้ environment อื่นๆ อย่างเช่น begins equation นะครับ ก็ ยังคงแสดงเป็นตัวเต็มเสมอ นะครับ ทีนี้ มาดูอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก็คือคำสั่ง ชุดที่เป็นข้อความที่เป็น text แต่เอาไปใช้ในหมวดคณิตศาสตร์ได้ นะครับ ซึ่งใน ตารางก็จะมี ตัว text นะครับ ที่แทนฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ที่เอาไปใช้ได้ ซึ่ง ตัวนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับเวลาเราเขียนข้อความทั่วๆไป เห็นไหมครับ เหมือนกันในทุกประการ แต่ถ้าเราเขียน นะครับ ใน หมวดของคณิตศาสตร์ จะเป็นฟอนต์ที่เป็นตัวแปรแทนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเราควรที่จะใช้คำสั่ง หรือถ้าเกิดว่าเรา รู้ว่าต้องเขียนเป็นแบบ text แต่คำสั่งไม่มีเราก็ต้องใช้ คำสั่ง im ครอบนะครับ เพื่อให้มันเป็นฟอนต์ ตัวธรรมดา นะครับ